ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1737 ถึง 1738 หยดเลือดนักปราชญ์โบราณ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง ลุกขึ้นเถอะ จางเซเวียนโบกมือแล้วกระบี่เปลวเพลิงสีดำก็ลอยเข้าสู่มือของเขาเขารู้สึกได้ทันทีถึงพละกำลังทำลายล้างที่อยู่ในตัวมัน ก่อนหน้านี้จางเซเวียนจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะนักรบขั้นชั่วกัลปาวสานโลกจารึกให้ได้ แต่เมื่อมีกระบี่เปลวเพลิงสีดำอยู่ในมือเขาจะสามารถสังหารนักรบขั้นชั่วกัลปาวสานโลกจารึกจำนวนหลายสิบคนได้อย่างง่ายดายด้วยการกวัดแกว่งเพียงครั้งเดียว แม้วรยุทธ์ขั้นนักปราชญ์โบราณกับขั้นชั่วกัลปาวสานจะห่างกันเพียงหนึ่งขั้นแต่ช่องว่างของมันก็ยิ่งใหญ่ราวกับสวรรค์กับโลกความแตกต่างนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะเอื้อมถึงได้โดยง่าย ในที่สุดเราก็สามารถปกป้องตัวเองจากเหล่านักปราชญ์โบราณได้แล้วจางเซเวียนตาโตด้วยความตื่นเต้น แม้หน้าหนังสือสีทองจะทำให้เขาสังหารนักปราชญ์โบราณได้แต่ก็มีขีดจำกัดยกตัวอย่างถ้าตาเฒ่าอยู่ยังคงหลบซ่อนและเก็บตัวเงียบเขาก็ไม่มีทางทำอะไรได้ต่อให้มีหน้าหนังสือสีทองอยู่กับตัวแต่สถานการณ์จะพลิกผันทันทีเมื่อกระบี่เปลวเพลิงสีดำสำเร็จวรยุทธ์ขั้นนักปราชญ์โบราณ ถ้าตาเฒ่าอยู่โจมตีเขาอีกครั้งกระบี่เปลวเพลิงสีดำจะต้องแกะรอยจากรังสีของอีกฝ่ายได้และเล่นงานจนหมอนั่นได้รับบาดเจ็บแน่ นี่คือวิธีการที่บรรพบุรุษเก่าแก่ของตระกูลจางใช้เล่นงานตาเฒ่าอยู่ให้ล่าถอย สิ่งนี้จะเป็นไม้ตายล้ำค่าอีกอันหนึ่งที่จางเซเวียนมีอยู่ในครอบครองหากเขาใช้มันพร้อมกับศพของเผ่าพันธุ์ปีศาจที่เป็นนักปราชญ์โบราณก็คงสามารถสังหารนักปราชญ์โบราณได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเฉพาะหน้าหนังสือสีทองอีกต่อไปแล้ว เอาละแกควรขัดเกลาวรยุทธเสียก่อนจางเซเวียนสั่งการ กระบี่เปลวเพลิงสีดำพยักหน้ามันลอยไปหาพื้นที่เงียบๆเพื่อทำการฝึกฝนวรยุทธแต่ยังไม่ทันจะไปได้ไกล มันก็พุ่งเข้าใส่หอกสวรรค์กระดูกมังกรที่กำลังลอยเข้ามาและรีบโค้งคำนับอย่างงามให้อีกฝ่ายก่อนจะมุ่งหน้าไปตามทางของตัวเอง เมื่อสำเร็จวรยุทธขั้นนักปราชญ์โบราณแล้วกระบี่เปลวเพลิงสีดำถึงได้รู้ว่าฉนวนที่อยู่บนหอกสวรรค์กระดูกมังกรนั้นทรงพลังแค่ไหนหากฉนวนได้รับการปลดปล่อยพลังออกมาก็แน่นอนว่ามันย่อมไม่มีโอกาสรับมือกับหอกสวรรค์กระดูกมังกรได้เลย เซเวียนเอ๋อหอกของลูก เห็นภาพนั้นเซียนดาบชิงตาโตด้วยความประหลาดใจ ลำดับขั้นระหว่างของล้ำค่าแต่ละชิ้นถูกแบ่งไว้อย่างชัดเจน มันจะโค้งคำนับให้กับของล้ำค่าที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองเท่านั้นถ้ากระบี่เปลวเพลิงสีดำแสดงความเคารพต่อหอกสวรรค์กระดูกมังกรนั่นก็หมายความว่าหอกสวรรค์กระดูกมังกรแข็งแกร่งกว่าของล้ำค่าระดับนักปราชญ์โบราณอย่างนั้นหรือ เขารู้ว่าหอกสวรรค์กระดูกมังกรมีพละกำลังเหนือชั้นกว่าอาวุธทั่วไปแต่ยังไม่แน่ใจว่ามันทรงพลังขนาดไหน ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่ความโชคดีเล็กน้อยอีกอย่างหนึ่งเท่านั้นจางเซเวียนอธิบายยิ้มยิ้ม แค่ความโชคดีเล็กน้อยอีกอย่างเซียนดาบชิงถึงกับเซและแทบทรุดฮวบลงกับพื้น ลูกเข้าใจอะไรผิดเกี่ยวกับคำว่าความโชคดีเล็กน้อยหรือเปล่า ถ้าหอกสวรรค์กระดูกมังกรกระบี่เปลวเพลิงสีดำและของล้ำค่าระดับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมดที่ลูกมีอยู่เป็นแค่ความโชคดีเล็กน้อยแล้วอะไรในโลกนี้ที่จะเรียกว่าเป็นความโชคดีใหญ่หลวง รอตรงนี้สักครู่นะผมจะทำให้ภาพวาดยอมจำนนจางเซเวียนไม่อธิบายอะไรต่อเขามุ่งหน้าตรงไปยังทิศทางหนึ่ง ไม่ช้าจางเซเวียนก็มาถึงถ้ำเขาคว้ามือกลางอากาศแล้วม้วนกระดาษม้วนหนึ่งก็ปรากฏ มันคือภาพวาดฉบับดั้งเดิมของผืนผ้าใบสีฤดูจางเซเวียนพบมันตอนที่แผ่วอาณาเขตของจิตวิญญาณออกไปไกลแสนไกล ด้วยการเคาะ 2-3 ครั้งภาพวาดนั้นก็ยอมรับเขาเป็นเจ้านายจางเซเวียนเก็บมันเข้าไปในแหวนเก็บสมบัติ ครืนนน เกิดการกระตุกครั้งหนึ่งแล้วเซียนดาบชิงเมิงก็พบว่าพวกเขากลับมายังห้องโถงทั้งคู่หันควับไปมองบริเวณที่ภาพวาดเคยติดตั้งอยู่แต่ก็พบว่ามันหายไปแล้ว อึดใจต่อมาจางเซเวียนก็ออกจากภาพวาดและมาปรากฏตัวท่านพ่อท่านแม่อยากฝึกฝนวรยุทธ์ที่นี่หรือตามผมไป ทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในหอความสำเร็จอันยิ่งใหญ่คือผืนผ้าใบสีฤดูแต่ทั้งรูปปั้นของ72นักปราชญ์พลังจิตวิญญาณอันเข้มข้นและอักษรจารึกที่อยู่บนผนังก็ล้วนแต่เป็นทรัพยากรล้ำค่าสำหรับการฝึกฝนวรยุทธ์เช่นกัน ทั้งคู่จะยกระดับวรยุทธ์ได้เร็วขึ้นอีกเป็น10เท่าหากฝึกฝนวรยุทธ์ในห้องโถงแห่งนี้แทนที่จะไปที่อื่น เซียนดาบชิงเมืองสบตากันก่อนจะพร้อมใจส่ายหน้าพวกเราไม่ตามลูกไปหรอกที่นี่เงียบสงบดีเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ยกระดับวรยุทธ์ของจิตวิญญาณและสภาวะจิตใจรวมทั้งซึมซับหยดเลือดของนักปราชญ์โบราณด้วยพ่อกับแม่จะพยายามฝ่าด่านวรยุทธ์ที่นี่แหละ ทั้งคู่รู้ดีว่าหากติดตามจางเซเวียนไปก็มีแต่จะเป็นภาระ ซึ่งในเมื่อเป็นอย่างนั้นอยู่ฝึกฝนวรยุทธ์ที่หอความสำเร็จอันยิ่งใหญ่จะดีกว่าหากสามารถฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่ขั้นนักปราชญ์โบราณได้ก็จะได้มีส่วนช่วยเหลือลูกชายในการปฏิบัติภารกิจของเขา ฉันก็จะอยู่ที่นี่ด้วยหูเหยาเหยาพูด เธอเพิ่งฝ่าด่านวรยุทธ์ไปสู่การเป็นนักรบการพักฟื้นภายในและยิ่งจะเป็นภาระหนักขึ้นอีกหากยังยืนกรานที่จะติดตามจางเซเวียน เจ้าอย่าก้าวออกมาแล้วพูดว่าท่านอาจารย์ฉันขอตามไปด้วยฉันรู้ว่าพวกนั้นในเว่ยหรูเยียนกับหยวนเทาไปไว้ที่ไหน จางเซเวียนพยักหน้าเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกระดิกนิ้วแล้วหยดเลือดหยดหนึ่งของนักปราชญ์โบราณก็ลอยเข้าหาเจ้าอย่าซึมซับเลือดหยดนี้เสียก่อน อันตรายมากมายรออยู่ข้างหน้าถึงหยดเลือดของนักปราชญ์โบราณทุกหยดจะเป็นทรัพย์สมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้แต่ก็ไม่ได้สำคัญกับจางเซเวียนมากไปกว่าความปลอดภัยของลูกศิษย์ของเขา ได้ เจ้าอย่าทรุดตัวลงนั่งและซึมซับหยดเลือดเข้าสู่ร่างกายพลังงานพลุ่งพล่านไปทั่วร่างของเธอแต่เพียงไม่ถึง10 นาทีเธอก็ลุกขึ้นยืนอีกครั้งด้วยในตาเป็นประกายเจิดจ้า คุณซึมซับหยดเลือดของนักปราชญ์โบราณสำเร็จแล้วหรือจางเซเวียนถามอย่างประหลาดใจ เหตุที่เขาซึมซับหยดเลือดได้เร็วก็เพราะมันเป็นหยดเลือดของบรรพบุรุษเก่าแก่ที่มีต้นกำเนิดมาจากตัวเขาแต่ทำไมเจ้าหยาถึงซึมซับได้รวดเร็วเหมือนกัน ใช่แล้วท่านอาจารย์เจ้าหยาพยักหน้าหลังจากที่คุณปรับเปลี่ยนทางเดินพลังปราณให้ฉันใหม่ฉันก็รู้ตัวว่าสามารถแปรเปลี่ยนพลังงานใดๆก็ตามให้กลายเป็นพลังปราณของฉันได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายแม้หยดเลือดหยดนี้จะมีพลังงานมากแต่การซึมซับมันก็ไม่ใช่ปัญหา ทางเดินพลังปราณจางเซเวียนขมวดคิ้ว เขากระดิกนิ้วและส่งกระแสพลังปราณสายหนึ่งเข้าสู่ร่างของเจ้าหยาเพื่อตรวจสอบสภาวะของเธอดูเหมือนว่าหลังจากที่เจ้าหยาได้รับการปรับเปลี่ยนทางเดินพลังปราณความสามารถในการซึมซับพลังงานเข้าสู่ร่างของเธอก็เหนือชั้นกว่านักรบทั่วไปมาก พูดกันตามตรงแม้แต่จางเซเวียนก็ยังอ่อนด้อยกว่า ในเมื่อเครือข่ายทางเดินพลังปราณของเธอเหนือชั้นเสียยิ่งกว่านักปราชญ์โบราณก็ไม่น่าแปลกที่เธอจะซึมซับหยดเลือดของนักปราชญ์โบราณได้อย่างรวดเร็ว ไปกันเถอะ ข้อเท็จจริงที่ว่าเจ้าอย่าซึมซับหยดเลือดของนักปราชญ์โบราณได้อย่างรวดเร็วนั้นหมายความว่าอย่างน้อยที่สุดตอนนี้เธอก็มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตอยู่ในมือแล้วหากเกิดเหตุร้ายทั้งคู่กล่าวอำลาเซียนดาบชิงเมิงจากนั้นจางเซเวียนก็มุ่งหน้าออกจากหอความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ไปพร้อมกับเจ้าหย่า เซียนดาบชิงยิ้มเจือนขณะเฝ้ามองทั้งสองที่กำลังจากไปพร้อมกับเปรยว่าเขาอาจเป็นลูกชายของเราแต่ก็ต้องบอกว่าทั้งตัวเขาและลูกศิษย์ของเขานั้นทรงพลังเหลือเกิน เพียงแค่การซึมซับหยดเลือดของนักปราชญ์โบราณเซียนดาบชิงเมิงต้องเก็บหยดเลือดไว้ในจุดตันเทียนและซึมซับมันทีละน้อย โดยอาจต้องใช้เวลา1 เดือนหรือยาวนานกว่านั้นแต่ในทางกลับกันจางเซเวียนกับเจ้าหยาสามารถซึมซับเลือดเข้าสู่ร่างกายของพวกเขาได้ทันที ช่างเป็นวีรกรรมที่น่าทึ่งเหลือเกิน เราต้องฝึกฝนให้หนักกว่าเดิมแล้วละไม่อย่างนั้นถ้าลูกชายของเรากับลูกศิษย์ของเขาล้ำหน้าเราไปเราคงไม่อาจรักษาเกียรติยศของผู้อาวุโสเอาไว้ได้เซียนดาบเมิงพูด จริงๆด้วยเซียนดาบชิงพยักหน้า ทั้งคู่ทรุดตัวลงนั่งกับพื้นและตั้งต้นฝึกฝนวรยุทธ์ บรรพบุรุษเก่าแก่คุณต้องชดเชยความเสียหายให้พวกเรานะ ที่ด้านนอกหอความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เด็กวัยรุ่นทั้ง8ซึ่งถูกขับไล่ออกมากำลังร่ำร้องด้วยน้ำตานองหน้า พวกเขาทุ่มเทเวลาและความพยายามมากมายเพื่อเตรียมการเข้าสู่หอความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แต่ไม่นึกไม่ฝันว่าจะถูกซ้อมอย่างโหดเหี้ยมก่อนจะถูกจับโยนออกมาจากหอบริวารโดยที่ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาเลย ความแข็งแกร่งของพวกคุณยังอ่อนด้วยพวกคุณต้องโทษตัวเองเท่านั้นและนักปราชญ์โบราณที่ซ่อนตัวอยู่ตอบโต้ด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกความไม่แยแส ไม่ใช่เพราะพวกเราอ่อนได้แต่หมอนั่นทำให้ทั้งอสูรและของล้ำค่ามากมายยอมจำนนได้ถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่มีทางที่เขาจะสู้กับพวกเราได้หรอก เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งกัดฟันด้วยความจงเกลียดจงชัง หมอนั่นมีอะไรดี ทั้งหมดที่หมอนั่นมีก็แค่อสูรกับของล้ำค่าหากปราศจากสองอย่างนี้ก็ไม่มีทางที่จะสู้รบปรบมือกับพวกเขาได้เลย ใช่แล้วบรรพบุรุษเก่าแก่พวกเราขอวิงวอนให้คุณจัดการให้เราได้ดวลกันอย่างชอบธรรมกับเขา ถ้าเขาสามารถเอาชนะพวกเราได้โดยไม่พึ่งพาความช่วยเหลือจากสิ่งอื่นใดพวกเราก็จะเต็มใจยอมรับความพ่ายแพ้ วัยรุ่นอีกคนหนึ่งรีบพยักหน้ารับ บรรพบุรุษเก่าแก่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นอีกครั้งพี่หงเทียนทายาทของผมอยากทำการดวลอย่างชอบธรรมกับทายาทของคุณคุณจะอนุญาตไหม คุณหารือเรื่องนี้กับทายาทของผมได้เลยวางใจเถอะขอแค่คุณไม่ทำอะไรที่ขัดกับหลักการผมจะไม่เข้าไปก้าวก่ายบรรพบุรุษเก่าแก่ของตระกูลจางตอบ ขณะที่จางเซเวียนกับคนอื่นๆเข้าสู่หอความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ เขาก็ซ่อนตัวอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ค่อยยังชั่วหน่อยบรรพบุรุษเก่าแก่ของ100สำนักแห่งนักปราชญ์ถอนหายใจเฮือก ตอนที่ 1738 โจมตีนักปราชญ์โบราณ ฟึบ เกิดแสงสว่างวาบบนฉนวนที่ปิดกั้นหอความสำเร็จอันยิ่งใหญ่จางเซเวียนกับเจ้าหยากระเด็นออกมา พวกคุณจะไปไหน เด็กวัยรุ่นทั้ง8พร้อมกับกลุ่มคนจำนวนหนึ่งจาก100สำนักแห่งนักปราชญ์เข้าตีวงล้อมจางเซเวียนกับเจ้าหยาทันทีที่ทั้งคู่ปรากฏตัว อะไรกันคุณยังอยากถูกซ้อมหรือจางเซเวียนคำราม เขาอุตส่าห์ไว้ชีวิตเด็กพวกนี้ยังไม่รู้จักสำนึกบุญคุณอีกคิดว่าจะเล่นงานเขาได้ง่ายๆหรือไง พวกเราอยากท้าดวลอย่างชอบธรรมกับคุณ1ต่อ1แต่คุณจะไม่ได้รับอนุญาตให้ชาวอาวุธหรืออสูรคุณกล้ารับคำท้าของพวกเราไหมเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งคำราม ท้าดวลอย่างชอบธรรมแล้วเดิมพันคืออะไรจางเซเวียนมองหน้าทั้งกลุ่มอย่างไม่แยแส ถ้าไม่มีเดิมพันเขาก็ไม่คิดจะเสียเวลาต่อสู้อย่างไร้ประโยชน์กับคนพวกนี้ ยังไม่ทันที่กลุ่มเด็กวัยรุ่นจะได้ตอบเสียงนักปราชญ์โบราณคนหนึ่งก็ดังกึกก้องก่อนหน้านี้พี่หงเทียนได้มอบหยดเลือดของนักปราชญ์โบราณให้คุณ5หยดถ้าคุณเอาชนะพวกเขาในการดวลได้ผมก็จะมอบหยดเลือดของนักปราชญ์โบราณ5หยดให้คุณเป็นเดิมพัน นี่คือเดิมพันที่พวกเราพร้อมมอบให้แล้วคุณมีอะไรจะเสนอ ผมมีอะไรจะเสนอจางเซเวียนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบว่าผมจะไว้ชีวิตพวกเขา นักปราชญ์โบราณรู้สึกเจ็บแปลบในอก ถึงตอนนี้ก็ยังไม่แน่นอนว่าใครจะชนะดวลแถมผมยังเสนอจะมอบหยดเลือด5หยดของนักปราชญ์โบราณให้คุณด้วยแล้วนี่คือสิ่งที่คุณเสนอให้ผมหรือแน่ใจใช่ไหมว่าตัวเองจะชนะ ถ้าคุณแพ้คุณต้องมอบผืนผ้าใบสี่ฤดูให้พวกเรา จริงด้วยคุณต้องนำผืนผ้าใบสี่ฤดูมาเป็นเดิมพัน เด็กวัยรุ่นคนอื่นๆตะโกนเป็นเสียงเดียวกัน แต่ยังไม่ทันจะสิ้นเสียงก็เห็นจางเซเวียนมองมาที่พวกเขาด้วยสายตาราวกับกำลังมองคนโง่เง่าพวกคุณฝันไปหรือเปล่า คิดว่าหยดเลือดของบรรพบุรุษเก่าแก่ของคุณเพียงไม่กี่หยดจะล้ำค่าพอให้ผมนำผืนผ้าใบสี่ฤดูออกมาเป็นเดิมพันหรือ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่รับเดิมพันของคุณเหมือนกันเพราะถ้าคุณแพ้ดวลพวกเราก็ไม่ได้อะไรจากการดวลครั้งนี้เลย กลุ่มคนจาก100สำนักแห่งนักปราชญ์ประท้วงอย่างโกรธเกรี้ยว นักปราชญ์โบราณของ100สำนักแห่งนักปราชญ์ยิ่งเจ็บปวดหัวใจกว่าเดิม มันไม่ใช่กงการอะไรของผมเลยนี่จริงไหมผมไม่ได้สนใจอยากดวลกับพวกคุณสักหน่อยถ้าคุณไม่อยากสู้กับผมก็ยกเลิกการดวลซะจางเซเวียนพึมพำขณะยืดหลังบิดขี้เกียจ เขาไม่เคยคิดจะดวลกับกลุ่มคนจาก100สำนักแห่งนักปราชญ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะได้ดวลหรือไม่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เอาอย่างนี้ดีไหมพวกเราจะแลกหยดเลือด5หยดกับการได้รับโอกาสให้เข้าไปฝ่าด่านวรยุทธในผืนผ้าใบสีฤดูของคุณนักปราชญ์โบราณจาก100สำนักแห่งนักปราชญ์เสนอแนะ ก็ยังไม่น่าฟังสำหรับผมอยู่ดีผมเป็นแค่นักรบขั้นร่างอันทรงเกียรติโลกจารึกขณะที่เหล่าทายาทของคุณล้วนเป็นนักรบขั้นชั่วกาลละปาวสานโลกจารึกห่างกันถึง2ขั้นเต็มๆนะมันไม่เป็นการเอาเปรียบผมไปหน่อยหรือหากไม่อนุญาตให้ผมใช้ของล้ำค่าและอสูรจางเซเวียนถาม ผมจะให้พวกเขาลดระดับวรยุทธ์ให้เท่ากับคุณนักปราชญ์โบราณจาก100สำนักแห่งนักปราชญ์ตอบ ก็ถือว่าไม่ยุติธรรมจริงๆที่พวกเขาจะกำหนดกฎเกณฑ์เข้มงวดเกินไปกับอีกฝ่ายแถมยังส่งคู่ต่อสู้ที่มีวรยุทธ์สูงกว่าไปดวลกับเขาด้วย ถ้าอย่างนั้นก็เยี่ยมเลยเริ่มกันเถิดจางเซเวียนพยักหน้าก่อนจะก้าวออกมาเขาหัวเราะหึ่ๆจากนั้นก็พูดขึ้นว่าเพื่อให้เราทั้งสองฝ่ายไม่เสียเวลาพวกคุณเข้ามาหาผมทีเดียวพร้อมๆกันเลยเพราะถ้าคุณเข้ามาทีละคนผมอาจยั้งมือไม่ทันต้องขออภัยไว้ด้วยหากพวกคุณ 2-3 คนจะต้องเสียชีวิตในการดวลครั้งนี้ คุณอยากสังหารพวกเราหรือก็ลองดูเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งคำราม เขาลดระดับวรยุทธ์ลงไปเป็นขั้นร่างอันทรงเกียรติโลกจารึกก่อนจะพุ่งเข้าใส่จางเซเวียนและเปิดการโจมตีก่อน ด้วยการใช้ศาสตร์ลับอันน่าทึ่งบางอย่างการเคลื่อนไหวของเด็กวัยรุ่นคนนั้นรวดเร็วมาก ในชั่วพริบตาเขาก็มาอยู่ตรงหน้าจางเซเวียนพลังฝ่ามือพุ่งลงจากด้านบนเข้าใส่ศีรษะของเขา ในตอนนั้นเด็กวัยรุ่นคิดว่าเขาได้แต้มต่อแต่ยังไม่ทันที่พลังฝ่ามือจะถึงตัวอีกฝ่ายก็รู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอกราวกับมีลมรั่วออกจากปอดทั้งสองข้างของเขาเมื่อก้มลงมองก็เห็นว่าฝ่ามือของอีกฝ่ายพุ่งตรงเข้าใส่แผงอกของเขาแล้ว ปัง เด็กวัยรุ่นกระเด็นไปไกลก่อนจะตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรง เขาไอและกระอักเลือดออกมากองใหญ่ เขาประหลาดใจเพราะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจางเซเวียนเล่นงานเขาตอนไหนราวกับฝ่ามือของอีกฝ่ายพุ่งทะลุมิติเข้าใส่เขา เข้ามาหาผมพร้อมๆกันเลย1 ต่อ 1นะพวกคุณสู้ผมไม่ได้หรอกจางเซเวียนชำเลืองมองกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่เหลือ พวกเราลุยพร้อมกันเลย เมื่อทั้งกลุ่มเห็นการต่อสู้ก็รู้ทันทีว่าประสิทธิภาพการต่อสู้ของอีกฝ่ายเหนือชั้นกว่านักรบคนอื่นที่มีวันยุทธระดับเดียวกันไม่มีทางที่พวกเขาจะเอาชนะได้ด้วยการดวล1 ต่อ 1ต่างคนจึงไม่ลังเลพวกเขาพยักหน้าให้กันขณะพุ่งเข้าใส่จางเซวียอนอย่างพร้อมเพรียง ตุ๊บปักปึก ยังไม่ทันที่ทั้งกลุ่มจะถึงตัวจางเซเวียนอีกฝ่ายก็พุ่งเข้าใส่พวกเขาแล้วราวกับเสือที่เล่นงานฝูงแกะไม่มีเด็กวัยรุ่นแม้แต่คนเดียวที่ต้านทานพละกำลังของจางเซเวียนได้ ทุกคนล้วนแต่เป็นอัจฉริยะชั้นยอดของ100สำนักแห่งนักปราชญ์และภาคภูมิใจในประสิทธิภาพการต่อสู้ของตัวเองที่เหนือชั้นกว่านักรบรุ่นเดียวกันแต่เมื่อเผชิญกับชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าความแข็งแกร่งที่พวกเขาเคยภาคภูมิใจนั้นกลับช่างน่าสมเพชและน่าหัวเราะราวกับพวกเขาเป็นเด็กน้อยที่กำลังเดินแถวต่อหน้าผู้ใหญ่คนหนึ่ง เขาทรงพลังขนาดนั้นได้อย่างไร นักปราชญ์โบราณจาก100สำนักแห่งนักปราชญ์ที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่รู้ทันทีว่าเหล่าทายาทของเขาต้องพ่ายแพ้การดวลแน่ แม้อีกฝ่ายจะเป็นแค่นักรบขั้นร่างอันทรงเกียรติโลกจารึกแต่ประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาเทียบชั้นได้กับนักรบขั้นชั่วกาลปาวสานเลยทีเดียว ในบรรดาลูกศิษย์ลูกหามากมายของ100สำนักแห่งนักปราชญ์ผู้เดียวที่มีความสามารถระดับนี้ก็คือคงซือเหยาเท่านั้น เมื่อเฝ้าดูการต่อสู้อีกระยะหนึ่งนักปราชญ์โบราณก็ได้เห็นความจริงอันน่าเจ็บปวดที่ว่าแม้จะสู้รบกันเป็นกลุ่มพวกเขาก็ยังเทียบชั้นกับจางเซเวียนไม่ได้เลยสักนิด เขาไม่อยากยอมรับแต่นักปราชญ์โบราณจาก100สำนักแห่งนักปราชญ์ก็ถอนหายใจเฮือกและแนะนำว่าพวกคุณสู้เขาไม่ได้หรอกยอมแพ้เถอะ แต่ทันทีที่เขาพูดจบเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ด้วยการโจมตีอย่างไม่ลดละของกลุ่มเด็กวัยรุ่นจาก100สำนักแห่งนักปราชญ์จางเซเวียนพลาดพลั้งทำเรื่องผิดพลาดใหญ่หลวงเปิดช่องโหว่ไว้ชั่วขณะเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งมีสายตาเฉียบแหลมมองเห็นโอกาสนี้และใช้นิ้วจิ้มเข้าที่จุดอ่อนของจางเซเวียนทันที ในช่วงเวลาของเหตุการณ์อันคาดไม่ถึงนั้นบางทีอาจเป็นเพราะจางเซเวียนคิดว่าสายเกินไปแล้วที่เขาจะหลบเลี่ยงการโจมตีจึงยกมือขึ้นปล่อยพลังเล่นงานศีรษะของเด็กวัยรุ่นคนนั้นแทน มันคือกระบวนท่าที่อาจสร้างความพินาศให้ทั้งสองฝ่ายเด็กวัยรุ่นอาจใช้นิ้วแทงทะลุหัวใจของจางเซเวียนได้แต่ศีรษะของเขาก็จะต้องแตกเป็นเสี่ยงๆและตายทันที ที่สำคัญกว่านั้นเมื่อพิจารณาจากพละกำลังอันน่าสะพรึงในการเคลื่อนไหวของทั้งคู่ก็ถือว่าสายไปแล้วที่ทั้งสองฝ่ายจะถอนการโจมตี หยุดนะนักปราชญ์โบราณของ100สำนักแห่งนักปราชญ์คำรามอย่างร้อนรนกระแสพลังงานเข้มข้นอบล้อมพื้นที่ทั้งหมดอย่างรวดเร็วสกัดกั้นมิติบริเวณนั้นไว้ดูเหมือนนักปราชญ์โบราณจาก100สำนักแห่งนักปราชญ์จะตัดสินใจเปิดการโจมตีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรม แต่หลังจากปล่อยพลังงานไปได้เพียงครู่เดียวชายหนุ่มที่อยู่ด้านล่างซึ่งเมื่อครู่นี้เกือบจะถูกแทงทะลุหัวใจก็เคลื่อนไหวอย่างเงอะงะและหลบเลี่ยงกระบวนท่าที่อาจทำให้เขาถึงแก่ความตายไปได้อย่างหวุดหวิด จากนั้นกระบี่เล่มหนึ่งก็มาอยู่ในมือของเขา ฟึบ นักปราชญ์โบราณของ100สำนักแห่งนักปราชญ์ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าเป้าหมายของกระบี่เล่มนั้นไม่ใช่เหล่าทายาทของเขาแต่เป็นตัวเขาเอง นี่มันอาวุธของนักปราชญ์โบราณนักปราชญ์โบราณของ100สำนักแห่งนักปราชญ์ตรีตาด้วยความตกใจ เขาไม่คิดว่าชายหนุ่มจะจงใจเปิดเผยจุดอ่อนเพื่อยั่วยุให้เขาเปิดการโจมตีและจะได้ค้นหาตำแหน่งที่ซ่อนของเขา นักปราชญ์โบราณพยายามหลบหนีทันทีแต่ก็สายไปกระบี่แผ่รังสีโอบล้อมร่างของเขาไว้ตรึงเขาให้หยุดนิ่งอยู่กับที่ วิ่งงง ประกายคมปราบสว่างวาบขึ้นกลางอากาศเลือดสดๆพุ่งออกมา ฮ่าฮ่าคุณได้รับความสำนึกในบุญคุณอย่างสูงสุดจากผมนะสำหรับความใจกว้างของคุณจางเซเวียนหัวเราะฮือๆขณะรีบเก็บหยดเลือดเหล่านั้นเข้าสู่น้ำเต้าที่เขาเตรียมไว้ รวมแล้วก็ได้หยดเลือดราว20หยด หยดเลือด5หยดของนักปราชญ์โบราณไม่เพียงพอสำหรับการต่อสู้ของเขาอีกต่อไปนี่คือสิ่งที่จางเซเวียนหมายตาไว้ตั้งแต่แรก ดูเผินๆนักปราชญ์โบราณของ100สำนักแห่งนักปราชญ์ก็มีทีท่าสุภาพดีแต่กลับเลือกที่จะมองข้ามพฤติกรรมโหดร้ายของเหล่าทายาทของตัวเองไม่ใส่ใจกับการที่เด็กกลุ่มนี้ลักพาตัวลูกศิษย์ของเขามาหาผลประโยชน์ ไม่เพียงเท่านั้นยังใช้พละกำลังของตัวเองกดข่มจางเซเวียนเพื่อยับยั้งไม่ให้เขาได้ตัวเจ้าอย่าด้วย ไม่มีทางที่จางเซเวียนจะยอมพลาดโอกาสที่จะได้เอาคืน คุณ เพราะเสียเลือดมากเกินไปนักปราชญ์โบราณของ100สำนักแห่งนักปราชญ์ถึงกับหน้าซีดด้วยความอ่อนเพลียเขาเกิดความโกรธเกรี้ยวจากการถูกโจมตีอย่างกระทันหันและกำลังจะตอบโต้ก็พอดีกับที่รู้สึกได้ถึงรังสีงามสง่าที่แผดกล้าออกมา นั่นคือรังสีของบรรพบุรุษเก่าแก่ของตระกูลจางจางหงเทียนซึ่งปรามเขาไม่ให้โจมตีทายาทตระกูลจางรู้ดีว่าตอนนี้ตัวเองมีพละกำลังไม่พอจะสู้รบปรบมือกับจางหงเทียนนักปราชญ์โบราณของ100สำนักแห่งนักปราชญ์จึงกล้ำกลืนความโกรธเกรี้ยวไว้และยั้งมือ ไม่น่าเชื่อว่านักปราชญ์โบราณอย่างเขาจะถูกนักรบขั้นร่างอันทรงเกียรติล่อลวงจนถึงขั้นที่ตัวเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียงแค่คิดก็เหลือเชื่อแล้ว หัวหน้าตระกูลจางคนใหม่ช่างน่าทึ่งเสียจริงผมประทับใจมาก100สำนักแห่งนักปราชญ์ของพวกเรายอมรับความพ่ายแพ้ลาก่อน ฟิววววว เกิดพายุหอบใหญ่แล้วนักปราชญ์โบราณของ100สำนักแห่งนักปราชญ์ก็ฉุดเหล่าทายาทของเขากลับสู่ฐานที่มั่นของตัวเองก่อนจะหันหลังกลับและเตรียมตัวจากไป รอเดี๋ยวแล้วเลือดนักปราชญ์โบราณ5หยดที่คุณสัญญาว่าจะมอบให้ผมหากคุณแพ้ดวลหน้ามันอยู่ไหนคิดจะผิดสัญญาหรือจางเซเวียนตะโกนไล่หลังนักปราชญ์โบราณจาก100สำนักแห่งนักปราชญ์โบราณถึงกับเซเมื่อได้ยินคำนั้นเขาแทบกระอักเลือดกองใหญ่ เขาระงับความเจ็บแปลบที่หน้าอกไว้จากนั้นก็สะบัดข้อมือและนำขวดหยกใบหนึ่งออกมาก่อนจะจากไปอย่างรวดเร็วเกรงว่าจะโมโหจะนอขาดใจตายเสียก่อนหากยังต้องพูดจากับชายหนุ่มคนนี้ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง